ไว้อีกห้องนะคะเพื่อลดความแออัดจะมีอาจารย์บางบางส่วนอยู่ห้อง สองศูนย์หนึ่ง ชั้นสองด้วยค่ะอาจารย์ หลังจากนั้นเราที่ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ ขอ เรียนเชิญ
ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี คณะผู้บริหารและก็บุคลากรของโรงพยาบาลสมเด็จนะครับที่ทำงานร่วมกัน เอ่อไม่ทราบทางโรงพยาบาลสมเด็จพอจะทราบว่าจริงๆแล้วคณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยต้องถือว่าเป็น เป็นผู้นำในหลักสูตรที่ทำกับ กลุ่มแพทย์เช่นหลักสูตรภูมิพลอดุลยเดชถ้าผมจำไม่ผิดเพราะนั้นก็เปิดโอกาสให้เด็กซึ่งจบปริญญาตรีเข้ามาศึกษาแพทย์ นี้ก็คงเป็นโอกาสดีที่ทางทีมจุฬามาเยี่ยมเราแล้วก็คงจะมีโอกาส ได้หารือ
น้องๆแพทย์อาจารย์แพทย์และบุคลากรทุกท่านเลยนะครับก็ต้องเรียนอาจารย์จริงๆว่า ต้องเรียนว่าเราไม่ได้ใช้คำว่าเลือกนะอาจารย์เพราะว่าเราเราเราคิดว่าเราไม่มี option เลยที่ดีที่สุดคือที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราใช้ว่าเป็นเป็นเป็นการที่เราตั้งใจเลยว่าอยากจะมีความสัมพันธ์กับซึ่งเป็นสถานที่ในการผลิตบุคลากรต้องการการที่มีผลิตบัณฑิตแพทย์ซึ่งมีความหลายหลากมันช่วยตอบโจทย์ประเทศ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา ท่านคณบดีพยาบาลประมาณ เจ็ดสิบแปด รายต่อวันนะครับ ผู้มารับบริการส่วนใหญ่ก็เป็นสิทธิประกันสังคมประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินสดประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบบาทประมาณ อันนี้เป็นโครงสร้างผู้บริหารของโรงพยาบาลนะครับ ฝ่ายทางการแพทย์ในปัจจุบันมีทั้งสิ้น สิบสอง ฝ่ายทางการแพทย์
ในแต่ละรายวิชาเนี่ยเราจะมี facilitator อยู่ เพราะฉะนั้นแผนการในอนาคตหลังจากนี้ก็คือเราจะมีการนัดพูดคุยกับทางทีม facilitator
มีประโยชน์มากเราก็จะได้แพทย์ใช้ทุนซึ่งผมก็มั่นใจว่าทางจุฬาส่งมาก็จะเป็นเด็กซึ่ง
กลุ่มกลุ่มละประมาณ กี่คนอะไรประมาณนั้นเพื่อจะดูในภาพรวมว่าการบริหารจัดการเรื่องการเรียนการสอน ในแต่ละในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราเรามองไว้ประมาณไหนยังไงครับ
จะมาอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จซึ่งจะมาใน เริ่มเรียนในธันวาคมของปีนี้ ซึ่งเรามีโปรแกรมไว้เรียบร้อย น่าจะสองปีค่ะ
เท่าที่เท่าที่คุยเตรียมไว้นะครับในเรื่อง
นะแล้วตอนปีสามเทอมต้น จะทำคล้ายกันแบบเดียวกันเลยด้วยไหมครับ
เอ่อจริงๆเรามีการปรับของมอบูอย่างที่ท่านอาจารย์ศักดิ์เรียนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยของมอบู
อรอนงค์กับอาจารย์ณัฐวุฒินิดนึงว่าเราเราก็มีแผนของเราอยู่แล้วนะคะ ที่เราได้คุยกัน ก็จะได้เรียนให้ทุกท่านทราบไปด้วยกันนะคะก็จริงๆแล้วกรุณานะคะแล้วก็ช่วยประสานงานเป็นอย่างดี ในช่วง pre clerkship มีอาจารย์ทางสมเด็จณศรีราชาไปช่วยเราสอนอยู่เยอะมากอย่างที่อาจารย์เล่าเรื่อง humanistic อาจารย์สุภาพชินอาจารย์หลายท่านมาก แต่ละ committee เนี่ยก็มีการประชุมไปบ้างแล้วนะคะในการดู lesson plan ในการดูตารางการสอนการจัดการเรียนการสอน แต่ว่ายังไม่ได้ final ที่อาจารย์อรอนงค์ว่า เรื่องอื่นๆก็คือ เรื่องของ mapping curriculum mapping ตอนนี้ก็เข้าใจว่ามีการอัปเดตปรับ mapping กันอยู่อาจารย์ณัฐมนต์และ
I understand about fifty to seventy percent. Whenever there's pink slides, I understand more because there's pictures and, and, and all those. But booster shot, as in when your skills are here, you, you know, improve and then sort of continue to do that. That, you know, the faculty members can do that on their own time. Let's just say, you know, if they're, I don't know, doing the um, exercising in the gym or some other, you know, time. That
เถียงกันว่าห้องนี้เป็นหมอสูงหรือหมอเด็กบอกว่านี่หมอเด็กแล้วนี่เป็นเด็กแล้ว
รับมาจากห้องโน้นไงแล้ว